รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับน้องเพลงเพลงเพราะทิพย์โกมุตในรายการกระเป๋าเดินทางกระเป๋าใบเล็กเก็บความทรงจำทุกๆวันเสาร์เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องนาว ยี่สิบหก ค่ะ วันนี้นะคะสงสัยไหมเอ่ยว่าทำไมน้องเพลงแต่งตัวมาเต็มสักขนาดนี้ ดูสิคะเป้ของเพลงเนี่ยไม่ใช่เป้ใบเล็กแล้วล่ะค่ะเพราะวันนี้นะคะเพลงจะมาค้างที่นี่ค่ะราชบุรี เดี๋ยวเพลงขอเข้าไปเก็บของก่อนนะคะ แล้วเพลงก็พร้อมแล้วค่ะที่จะไปเข้าร่วมกิจกรรมเรียนเรื่องปั่นรักเรื่องปลูกน่าสนุกใช่ไหมล่ะคะจะเป็นยังไงตามเพลงมาเลยค่ะ
มาถึงก็เข้าโรงยิมเรียนรู้เรื่องการปั่นจักรยานกับอาจารย์ชแลมแห่งมหาวิทยาลัยราชภัฏจอมบึงกันเลยนะครับน้องเพลง ตั้งอกตั้งใจเรียนกันน่าดูเชียวนะครับสงสัยว่าคงจะมีเทคนิคมากมายให้ผู้ร่วมกิจกรรมได้เรียนรู้เยอะแยะเลยสินะครับ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับครอบครัวแขกรับเชิญครอบครัวแรกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ให้ทุกๆคนเนี่ยแนะนำตัวกับคุณผู้ชมกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมเม้งครับ
ค่ะ แม่ปุ้มค่ะ
จริงๆค่ะ
<chuckles>
<laughs> ทำไมคุณแม่ถึงมาร่วมกิจกรรมในวันนี้ล่ะคะ
ค่ะ เอ่อ คุณพ่อเป็นคนเอากิจกรรมมาให้ดูนะคะ เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นสมาชิกของ Smile Rider Club เราเข้าร่วมกิจกรรมกับ Smile Rider Club เนี่ยหลายครั้งแล้วนะคะ นะคะ เราพบว่าคุณปิงปิงมีความประทับใจมากนะคะ ขี่จักรยานได้ แล้วก็ยังไปวาดรูปนะคะ เมื่อวันแม่ที่ผ่านมาได้รางวัลชมเชยด้วย
อืม อ๋อ
นะคะ ซึ่งก็เป็นรูปที่ขี่จักรยานที่สวนรถไฟนั่นแหละค่ะ ก็เป็นกิจกรรมที่ดี
ค่ะ
นอกเหนือจากมีเรียนเรื่องการขี่จักรยานแล้วเนี่ย ยังมีการมาเรียนรู้การใช้วิถีชีวิตแบบธรรมชาติรวมทั้งดำนาด้วยนะคะ คุณแม่คิดว่ามันเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ดีนะคะ ไม่เฉพาะกับน้องปิงปิงเท่านั้นนะคะ สำหรับพ่อกับแม่เองเนี่ยก็ไม่เคยดำนาเหมือนกันนะคะ เราก็คิดว่าเราควรจะใช้เวลาวันหยุดในช่วงนี้เนี่ยแหละค่ะ มาใช้เวลาร่วมกันกับครอบครัว แล้วก็ เอ่อ ต้องเรียกว่าเสริมสร้างประสบการณ์ชีวิตให้กับครอบครัวของเรานะคะ
แล้วคุณพ่อล่ะคะรู้สึกยังไงบ้าง
ครับผมมาร่วมกิจกรรมกับทางกลุ่ม Smile Rider เนี่ยครับเป็นครั้งที่สองครั้งที่สามแล้วเริ่มตั้งแต่กิจกรรมตั้งไข่ที่พาคุณปิงปิงไปเรียนการขี่จักรยานเป็นของเด็กๆเนี่ย เป็นครั้งแรกในวันเด็กที่ผ่านมาตัวผมเองเนี่ยขี่จักรยานโดยอาศัยทักษะการใช้บนถนนจริงนะครับ โอกาสที่จะใช้จักรยานได้อย่างถูกวิธีที่เป็นศาสตร์และมีศิลป์น้อยมากครับถ้ามีโอกาสได้มาเรียนรู้จะดีมากเลยครับ
ค่ะ แล้วน้องปิงปิงล่ะสนใจอะไรเป็นพิเศษ
ข้ามไข่แตก
นัก
ทำไข่แตก ทำไมอ่ะ
แล้วก็ เกะไก่
คืออะไรอะคะ
อ๋อเมื่อเช้าเรามีกิจกรรมตื่นแต่เช้าแล้วก็เราไป เก็บไข่ไก่เนี่ยมาเรียกเราให้ไปเก็บเลยนะให้ไปเก็บไข่เดินตามไก่ไป
เดินมาเป็นเดินมาเป็นฝูงมาเรียกเราที่หน้าบ้านมาหน้าห้องพัก
เออ
<laughs>
แล้วก็ทางอาจารย์ที่เป็น เจ้าของรีสอร์ทเนี่ยก็พาเราเดินจากที่ไก่เนี่ยมาเรียกเนี่ยเดินไปที่เล้าไปเก็บไข่
เออ
เออ
เนี่ยแล้วคุณปิงปิงก็ไปเก็บเก็บแล้วก็ทำหล่นแตก
ไข่ไก่เหรอคะ อุ้ย
ก็เลย
<laughs> แล้วคุณพ่อคิดว่ากิจกรรมนี้เหมาะกับน้องปิงปิงยังไงเหรอคะ
คุณปิงปิงเนี่ยชอบกีฬา outdoor จักรยานเนี่ยเป็นกีฬา outdoor แบบหนึ่ง การ touring ด้วยการขี่จักรยานเนี่ย เป็นการท่องเที่ยวที่ บางมุมมอง คนที่ไปท่องเที่ยวเนี่ยไม่ได้เห็น งูตาย
อุ้ย
บนท้องถนนเนี่ย กี่ตัวได้เห็น กลิ่นดอกไม้หอมๆข้างทางได้ได้ ได้กลิ่นได้ดม
ไม่โดน
ซึ่งขับรถยนต์ไปไม่ได้เห็นไม่ได้ดมนะครับ ก็ทางกลุ่ม Smile Rider เนี่ย เปิดกิจกรรมทริปนี้ขึ้นมาก็ เกิดความสนใจได้ปั่นจักรยานแล้วก็ได้มาเรียนรู้เรื่องการปั่นจักรยาน ท้ายที่สุดได้มา ปลูกข้าวมาดูวิถี เกษตรของสังคมชนบท นะครับก็เลยสนใจมาร่วมกิจกรรม
ค่ะ ค่ะ
งั้นเดี๋ยวมีปั่นทริปสุดท้ายน้องเพลงไปปั่นกับเราไหมคะ
ไปค่ะ
เย้ไป
ไป
ไป
เลยค่ะ
กันเลย เย
เย้
้
แม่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 ครอบครัวน้องปิงปิง คุณพ่อคุณแม่จัดเต็มเรื่องปั่นจักรยานมากๆเลยนะครับ แค่จักรยานคันเท่ของครอบครัวก็ไม่ธรรมดาแล้วนะครับ เล่นเอาพี่เพลงปั่นตามแทบไม่ทันเลยนะครับปิงปิง
น้องเพลงเหนื่อยไหมคะหอบเชียว
นิดหน่อยค่ะนิดหน่อยค่ะ แล้วปิงปิงล่ะเหนื่อยไหม เหนื่อยเหรอ ถ้าอย่างนั้นเพลงขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องปิงปิงเลยนะคะ ขอบคุณค่
ค่ะค่ะ
ครับ
ะ สนุกมากๆเลยค่ะวันนี้
ไปไปเถอะ
บ๊ายบาย
ช่วงหน้าน้องเพลงจะไปทำกิจกรรมรักเรื่องปลูก ว่าแต่จะไปปลูกอะไรกันเนาะ คอยติดตามกันนะครับ